เบิ้ล ปทุมราชเคลื่อนไหวฟาดๆ หลังอนุทินโพสต์กบในกะลา ชัดเจน จากกรณี เฟซบุ๊ค ของ Anutin Charnvirakul ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า กบน้อยตัวนิดๆ อยู่มิดชิดแต่ในกะลา มันจึงนึกไปว่าในกะลาคือโลกกว้างใหญ่ กบเอ๋ยเจ้าไม่รู้ว่าโลกโสภากว้างใหญ่เพียงไหน จึงทะนงหลงผิดไปว่าโลกกว้างใหญ่นั้นคือกะลา และล่าสุดเบิ้ล ปทุมราชนักร้องดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวสั้นๆ หลังอนุทินโพสต์กบในกะลา ชาวเน็ตคอมเมนต์กันเพียบ โดยเขานั้นได้โพสต์ข้อความว่า ผมรู้จักแต่เพลง นกขุนทอง หุยฮาหุยฮา ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ เป็นรูปอีโมจิรูปกบกันอย่างมากมาย